เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นขึ้นมาอย่างทางแยนพอลฟานฮักเคปากหลังดัชแมนจากทางสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกันก่อนเลย เมื่อเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับต้นสังกัดของตัวเองจนสามารถที่จะก้าวขึ้นมาติดทัพอัศวินสีส้มทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ภายใต้การทำทีมของทางโรนัลด์คูมันได้ในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบที่ผ่านมา นั่นจึงทำให้ทางทรอยดีนี่อดีตดาวยิงชื่อดังของพรีเมียร์ลีกที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลให้กับทาง บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าเราอาจจะได้เห็นตัวของปากกาหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ไปลงเอยกับทางสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลในช่วงจบการแข่งขันฤดูกาลนี้ เมื่อทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เองก็มีความสัมพันธ์อันดีในการแลกเปลี่ยนตัวกับนักเตะทางไบรตันอยู่หลายต่อหลายคน อาทิการที่เราไปคว้าตัวทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์มาจากพวกเขา หรือการที่มีนักเตะจากทางฝั่งของทีมเราย้ายข้ามฟากจากทางแอนฟิลด์ไปทางฝั่งโน้น ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเจมส์มิลเนอร์และอดัมลันลาน่าเป็นต้น แยนพอลฟานฮักเคเป็นนักเตะที่สามารถเล่นกับบอลได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะดีนี่กล่าว เขาเป็นคนที่ดูจะใจเย็นมากๆยามที่เขามีบอลอยู่กับตัวและเขาก็ยังเป็นคนที่มีความนิ่งสูงมากในการเล่นกับลูกฟุตบอลอีกด้วย ผมคิดว่าเขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่สุดท้ายแล้วจะต้องลงเอยด้วยการถูกทางไบรตันขายออกจากสโมสรไปในปีหน้าและจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้เราก็อาจจะได้เห็นเขาย้ายไปอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูล เนื่องจากเขาเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติทุกอย่างพร้อมที่จะย้ายไปลงเล่นที่นั่นแล้วก็ตรงกับความต้องการของพวกเขาแบบพอดิบพอดีกับการเป็นปะกหลังตัวกลางที่ถนัดเท้าซ้ายสามารถเล่นกับบอลได้ดีแล้วไม่เคยแสดงออกให้เห็นถึงความประหม่ายามที่เขาอยู่ในสนามอีกด้วย มาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรับของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูการออกมาให้สัมภาษณ์ของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปากหลังกัปตันทีมของเรากันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลกำลังเตรียมลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเปิดหัวด้วยงานหนักที่ต้องบุกไปเยือนทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานที่สนามซานซีโร่สเตเดียมของพวกเขาในคืนวันพรุ่งนี้ นี่จะเป็นการกลับมาลงสนามในรายการนี้เป็นครั้งแรกสำหรับทีมของเราในรอบ สิบแปด เดือนที่ผ่านมาอีกด้วยขณะเดียวกันมันก็จะเป็นการประเดิมสนามครั้งแรกของทางฟานไดค์ในฐานะกัปตันทีมลิเวอร์พูลสำหรับการลงเล่นในถ้วยใบโตของยุโรปหลังจากเขาได้รับสืบทอดปลอกแขนกัปตันทีมต่อมาจากทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมคนก่อนของเรา นั่นจึงทำให้ตัวของเขาเองออกมาแสดงความคิดเห็นถึงความรู้สึกส่วนตัวที่เขามีต่อเรื่องดังกล่าวข้างต้น ใช่เลยนี่จะเป็นการลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของผมในฐานะกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะฟานไดค์กล่าว ผมเคยได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมสำหรับการแข่งขันในฟุตบอลยุโรปมาบ้างระหว่างเกมการแข่งขันแล้วมันก็ถือเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษเสมอเมื่อใดก็ตามที่ผมได้นำเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆก้าวเท้าลงสนามไป ดังนั้นสำหรับเกมในคืนวันอังคารนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากกับการได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก ผมคิดถึงบรรยากาศเหล่านั้นผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ยินเพลงเปิดของการแข่งขันและนำเพื่อนร่วมทีมของผมลงสนามไป สโมสรอย่างลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องได้เล่นในรายการอย่างแชมเปี้ยนลีกและท้ายที่สุดเราก็ได้กลับมาแล้วเราจะก้าวเท้าลงสนามไปและทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าในเกมนัดล่าสุดของเรา เราจะต้องแสดงมันออกมาให้เห็นว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้ผมตั้งตารอเกมนี้เลยนะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งด้วยว่าบรรดาแฟนบอลของเราจะเดินทางตามมาเชียร์เราถึงขอบสนามด้วยสปิริตที่แรงกล้าและเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่ม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูควันหลงสำหรับผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อทีมของเรามีการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนที่จะพลาดท่าเสียทีปราชัยเป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำประตูโทนของทางคัลลัมฮัสซันโอดอยในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ของการแข่งขันยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทีมของเราไปในท้ายที่สุด อย่างไรก็ตามผู้ที่เป็นคนแอสซิสต์สำหรับประตูดังกล่าวข้างต้นก็คือทางแอนโทนีอีรองกาปีกดาวรุ่งของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่พวกเขาทุ่มเงิน สิบห้า ล้านปอนด์ไปคว้าตัวนักเตะรายนี้มาจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว นั่นทำให้เจ้าตัวก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักสำคัญของพวกเขาในเวลาอันรวดเร็วและหลังเกมดังกล่าวอีลองกาก็มีการฉลองความสำเร็จที่สามารถคว้าชัยชนะเหนือยอดทีมอย่างทางลิเวอร์พูลได้ด้วยการแชร์โพสต์การฉลองประตูของเขากับทางโอดอยลงในอินสตาแกรมส่วนตัว แต่จุดที่น่าสังเกตก็คือคนที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ด้วยก็คือทางบรูโน่ แฟร์นันเดสจอมทัพกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง หลังจากตัวของเขาได้เข้ามาร่วมคอมเมนต์ด้วยข้อความสั้นๆแต่ได้ใจความว่า ชายหนุ่มที่แอซิดคนนั้นก่อนที่จะมีการปิดท้ายด้วยการใส่อีโมจิเป็นรูปปรบมือให้ นั่นจึงทำให้มีแฟนบอลบางส่วนในสื่อสังคมออนไลน์นำไปขยายความกันต่อเลยว่าเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ตัวของพวกเขาเองได้แค่เพียงนักเตะเก่ามาทำแอสซิสต์ใส่ทีมของเราได้แบบนี้ก็เล่นเอากัปตันทีมของทางเรดเดวิลถึงกับออกมาแสดงความดีใจแบบออกนอกหน้าขนาดนั้นกันเลยหรือ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของหนึ่งในอดีตดาวยิงขวัญใจแฟนบอลอย่างทางดีวะโอริกี้หัวหอกมหาเทพที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องเลยว่าเป็นตัวนำโชคให้กับทีมของเราเสมอมาและสามารถที่จะก้าวขึ้นมาทำประตูสำคัญสำคัญได้มากมายช่วยให้สโมสรในยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปป์ขึ้นมาคว้าแชมป์รายการสำคัญได้หลายหน อย่างไรก็ตามหลังจากที่เจ้าตัวหมดสัญญากับทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับทาง เอ ซี มิลาน แต่ก็ไม่สามารถที่จะสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของพวกเขาได้ นั่นจึงทำให้เขาถูกปล่อยยืมตัวมาลงเล่นกับทาง Nottingham Forest ในอีก สิบสอง เดือนให้หลัง ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ฝากสถิติทำไปเพียงแค่ประตูเดียวจากการลงสนาม ยี่สิบสอง นัดในการแข่งขันทุกรายการ จนเขาถูกปล่อยกลับไปให้ทางต้นสังกัดที่แท้จริงกับทางรอสโซเนรีอีกครั้ง ดังนั้นการที่ทางมิลานมีโปรแกรมสำคัญต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางลิเวอร์พูลในคืนวันพรุ่งนี้ ก็ทำให้หลายคนมีการจับจ้องเลยว่าเราจะได้เห็นตัวของโอริกี้กลับมาเผชิญหน้ากับทางต้นสังกัดเก่าของเขาในฐานะคู่แข่งหรือไม่อย่างไรกัน แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันเลยว่าเราจะไม่มีทางได้เห็นภาพดังกล่าวข้างต้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นั่นเป็นเพราะตัวของโอริกี้เองจะไม่ถูกใส่ชื่อสำหรับเกมรับมือกับทางลิเวอร์พูลของเราเนื่องด้วยดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทาง เอ ซี มิลานอีกแล้ว เขาได้ถูกปรับลดชั้นลงไปเล่นให้กับทีมสำรองของพวกเขาโดยไม่ได้มีส่วนร่วมกับการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคู่แข่งของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูทางฝั่งของสโมสรเราเองกันบ้าง กับความพร้อมก่อนเกมนัดสำคัญในเกมนี้ หนึ่งในคนที่ถูกจับจ้องมากที่สุดก็คือเฟเดริโก เคียซ่าปีกป้ายแดงที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางม้าลายยูเวนตุสในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา เจ้าตัวเองยังไม่มีโอกาสได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมใหม่ของเขาเลยแม้แต่นาทีเดียว อย่างไรก็ตามการฟาดแข้งกับทาง เอ ซี มิลานในนัดนี้ก็จะถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุด เพราะเขาถือเป็นคนที่มีความคุ้นเคยกับสโมสรจากเวทีเกาโชเซเรียอาเป็นอย่างดี นอกจากนี้หากเรามากางสถิติในอดีตที่ผ่านมาดูก็จะเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยว่ามิลานเป็นหนึ่งในทีมโปรดของทางเคียซ่าเลยก็ว่าได้ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เคียซ่าบุกมาเยือนที่สนามซานซีโร่แห่งนี้เป็นครั้งแรกในฐานะนักเตะของยูเวนตุสหลังจากย้ายมาจากทางฟิออเรนติน่าในรูปแบบสัญญายืมตัว แล้วเขาก็สามารถระเบิดฟอร์มเทพจนเป็นที่ประจักษ์กับการทำไป สอง ประตู โดยลูกแรกมาจากเท้าขวาในครึ่งเวลาแรก และลูกที่สองมาจากเท้าซ้ายในครึ่งเวลาหลังดลบันดาลชัยให้กับทางเบียงโคเนลี่ไป สาม ประตูต่อหนึ่งด้วยกัน อันที่จริงแล้วผลงานที่สุดยอดของเคียซ่าในสนามซานซีโร่นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เขายังลงเล่นให้กับทางฟิออเรนติน่าแล้วด้วยซ้ำไป เมื่อเขาทำสถิติจะยิงได้หรือทำแอสซิสต์ได้อย่างน้อยหนึ่งลูกขึ้นไปตลอดสี่เกมที่บุกมาเยือนมิลานที่สนามแห่งนี้ โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำไปสองประตูและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำไปอีกสามแอสซิสต์ดังนั้นหากจะมีเกมไหนที่เหมาะสมกับการที่เขาจะลงประเดิมสนามให้กับทางลิเวอร์พูลมากที่สุดก็น่าจะเป็นการแข่งขันเกมนี้นี่แหละ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ